ถอดรหัสพายุสุริยะ การระเบิดของดวงอาทิตย์ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มีนักวิชาการจำนวนมาก เชื่อว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ โดยระบุว่าสาเหตุหลัก ที่ทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้น นั่นก็คือการระเบิดของดวงอาทิตย์ ดอกเตอร์ก้องภพอยู่นักวิทยาศาสตร์องค์การนาซา ได้ระบุว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในโลกส่วนหนึ่ง เกิดมาจากการกระทำของมนุษย์ แต่สาเหตุสำคัญ ที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล โดยทุกครั้งที่มีการระเบิดบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ จะทำให้เกิดลมสุริยะพัดออกมา โดยรอบดวงอาทิตย์และเคลื่อนที่มาถึงโลก มีผลทำให้สนามแม่เหล็กของโลกนั้นถูกรบกวนจนแปรปรวน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ทั้งกระแสน้ำในมหาสมุทร การก่อตัวของพายุอย่างฉับพลัน โดยปกติแล้วลมสุริยะ จะใช้เวลาเดินทางมาถึงโลกภายใน สามถึงห้า วัน ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงสามารถคาดการณ์ได้ว่า หากเกิดลมสุริยะ ในโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งวัน จากนั้นอีกสามวัน จะเกิดภัยพิบัติที่รุนแรงมากขึ้น สมมติฐานของดอกเตอร์ก้องภพเป็นเรื่องใหม่ แต่มีผลการทดลองหลายครั้งที่ยืนยันได้ว่า ลมสุริยะมีผลทำให้เกิดภัยพิบัติขึ้นในโลกอย่างจริงจัง ยกตัวอย่างเช่น กรณีน้ำท่วมประเทศไทย วันที่ ยี่สิบหก กันยายน เกิดขึ้นหลังจากที่ดวงอาทิตย์สี่วัน หลังจากนั้นฝนตกอย่างหนัก และเช่นเดียวกับกรณีของการเกิดพายุ นาวแก่ พายุนกเต็น โรงไฟฟ้าในแคนาดาดับ ภูเขาไฟระเบิดในสเปน และแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น ขณะที่ทางดอกเตอร์สมิทธธรรมสโรจน์ ประธานกรรมการมูลนิธิสภา เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ได้กล่าวว่าที่ผ่านมา การคาดการณ์ภัยพิบัติ คำนวณจากการเปลี่ยนแปลงในโลกเท่านั้น แต่เมื่อนำข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของดวงอาทิตย์มาพิจารณาเพิ่มเติม การคาดการณ์จึงแม่นยำขึ้น โดยนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานคร จะเป็นหนึ่งในเมืองหลายเมืองหลายแห่ง ในทวีปเอเชีย ที่จะได้รับผลกระทบจากการละลายของภูเขาน้ำแข็งมากที่สุด โดยภายใน สองถึงเก้า ปี น้ำจะท่วมกรุงเทพมหานคร และกลายเป็นจังหวัดในภาคกลางอย่างถาวร ระดับน้ำสูง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร เนื่องจากกรุงเทพตั้งอยู่บนดินเหลว และมีการทรุดตัวของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้กรุงเทพยังเกิดแผ่นดินไหว และมีรอยเลื่อนถึง สิบสาม รอย ในภาคตะวันตก ภาคใต้ โดยเฉพาะรอยเลื่อนในจังหวัดกาญจนบุรี หากมีแผ่นดินไหวมากกว่า เจ็ด ริกเตอร์ เขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งตั้งทับรอยเลื่อนเหล่านี้จะแตกออก จนทำให้น้ำท่วมบริเวณใกล้เคียงสูงถึง ยี่สิบห้า เมตร ภายในเวลา ห้า ชั่วโมง และขอย้อนไป ถึงเหตุการณ์พายุสนามแม่เหล็ก แรงสุดในรอบ หก ปี หายนะเคิบคลานสู่โลกาวินาศ ปี สองพันสิบสอง จริงหรือ หลายคนคงแตกตื่นและอดกังวลเล็กน้อย ถึงมากจนเข้าขั้นเกือบวิตกจริตภายหลัง พายุสุริยะเกิดจากการสะสมพลังงานแม่เหล็ก ที่มีสนามแม่เหล็ก การผ่าใต้ผิวดวงอาทิตย์จะมีสนามแม่เหล็ก การผ่าจะลากสนามแม่เหล็กไปไปมามาจนในที่สุดขมวดกันเป็นปม และเพิ่มพลังศักยภาพทางสนามแม่เหล็ก ซึ่งจะระบายได้โดยการเปลี่ยนรูปสนามแม่เหล็ก ต่อเชื่อมใหม่ของสนามแม่เหล็ก สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นกระทันหัน และเป็นครั้งเป็นคราว พยากรณ์ล่วงหน้าไม่ได้ แต่สังเกตได้ว่าเริ่มมีจุดมืดจำนวนมาก หรือกลุ่มจุดมืดที่มีความสลับซับซ้อน สนามแม่เหล็กซับซ้อน ก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดพายุสุริยะ และก่อนหน้านี้ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดอกเตอร์อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยา เคยพูดถึงเหตุการณ์เหล่านี้ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากจุดบนผิวของดวงอาทิตย์ ที่เราเรียกกันว่าเป็นจุดดับ ซึ่งโดยปกติดวงอาทิตย์ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเผื่อจุดดับเหล่านี้หันไปทางอื่น ไม่ได้ตรงมาอย่างโลกก็ไม่เป็นไร แต่หากวันดีคืนดี จุดดังกล่าวหันมาตรงกับโลกพอดี ก็จะทำให้ระบบต่างๆรวนไปหมด โดยเมื่อระยะเวลาผ่านไป เหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็จะเกิดขึ้นอีกเป็นวงรอบ ซึ่งมนุษย์เราจะมองไม่เห็นด้วยตา พร้อมระบุว่าในปี สองพันสิบสอง พายุดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง และจะมีความเป็นไปได้ว่า หากมีความรุนแรงเกินขีดความสามารถรับไหว ก็อาจทำให้โลกาวินาศได้เช่นกัน โดยเฉพาะ หากเกิดขึ้นกับดาวสาร ซึ่งมีอยู่ทั่วโลก และทำให้ดาวเทียมเหล่านั้น หยุดทำงานแม้เพียง สิบห้า นาที ก็อาจจะทำให้ระบบต่างๆ เป็นอัมพาตไปทั้งโลก ถ้ามนุษย์โลกในตอนนี้ ไม่มีโทรศัพท์มือถือแค่ สิบ นาที จะโกลาหลขนาดไหน ทั้งระบบสื่อสาร ระบบการเงิน ระบบคอมพิวเตอร์ ตลาดหุ้น ระบบรักษาความปลอดภัย หรือแม้แต่ระบบที่จะช่วยเหลือคนป่วย ในโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ก็เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ต หรือระบบออนไลน์เกือบหมดแล้ว ซึ่งสอดคล้องกับดอกเตอร์ก้องภพอยู่เย็น วิศวกรด้านเทคโนโลยีตรวจจับคลื่นพลังงานจากนอกโลก ซึ่งเข้าไปทำงานในองค์การบริหารการบิน และอวกาศแห่งชาติ หรือองค์การนาซา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวไว้ในการบรรยายหัวข้อ ภัยพิบัติที่จะส่งผลกระทบ ต่อประเทศไทยในปี สองพันสิบสอง ซึ่งเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์กับพายุสุริยะ ดอกเตอร์ก้องภพสื่อสารให้เห็นว่า ปรากฏการณ์พายุสุริยะ ทำให้ดวงอาทิตย์ส่งพลังงานประจุไฟฟ้าออกมา อย่างโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ซึ่งประจุไฟฟ้าที่ส่งออกมา ก็คือสิ่งที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และระบบวิทยา บนโลกพร้อมชี้ว่า พายุสุริยะหรือการระเบิดของดวงอาทิตย์ เป็นสัญญาณบอกเหตุก่อนเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ หนึ่งถึงสาม วัน รวมถึงยกตัวอย่างวิกฤตอุทกภัย ในภาคกลางของประเทศไทย เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือปี สองพันสิบเอ็ด ได้เกิดพายุสุริยะขึ้น เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มีการระเบิดอย่างรุนแรง โดยหน่วยงาน ของสหรัฐทำนายว่า ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน จะเกิดประจุไฟฟ้า มาตกกระทบที่ขอบโลก ด้านนอกแต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปริมาณน้ำก็เพิ่มมากขึ้น และเกิดน้ำท่วมต่อมา และในวันเดียวกันที่ประเทศสเปน ยังมีภูเขาไฟระเบิดอีกด้วย และเช่นเดียวกันกับน้ำท่วมภาคใต้ ที่ตรวจพบพายุสุริยะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เกิดฝนตกหนัก และวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม กับเหตุการณ์น้ำก็ท่วม ย้อนไปก่อนหน้านี้ ถึงเกิดคลื่นสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ก็ตรวจพบดวงอาทิตย์ที่มีการระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้จุดดับบนดวงอาทิตย์เกิดการหดหรือขยายตัว จึงมีการตั้งข้อสังเกต หากจุดดับบนดวงอาทิตย์หด หรือขยายตัว จะสัมพันธ์กับการเกิดแผ่นดินไหวบนโลก เรื่องเหนือธรรมชาติ ต่อให้วิทยาการระบบเทคโนโลยี จะก้าวล้ำทันสมัย จับปรากฏการณ์เบื้องต้นถึงการเกิดขึ้นมหันตภัย ในระยะเวลาล่วงหน้าใกล้ๆ สักแค่ไหนเพียงใด แต่ก็เกินการทำนายล่วงหน้า จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกอันสับสน วิปริต ผิดเพี้ยน ของเราและมวลมนุษยชาติ ที่ไม่รู้ชะตากรรมจากมหันตภัยพลังงานอันซ่อนเร้น ที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มีเพียงการเคลื่อนไหวของจักรวาลเท่านั้น ที่จะให้คำตอบได้ และเราก็ทำได้เพียงแค่ตั้งมือรับ และเตรียมตัวกับปรากฏการณ์ พายุสนามแม่เหล็กภาคพื้นดินที่ว่ากันว่า จะมีความรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี ซึ่งเชื่อมโยงสัมพันธ์กับพายุสุริยะกันอย่างแยกไม่ออกเลยว่า รวมถึงมหันตภัยต่างธรรมชาติ ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ให้ดี